เนื่องจากเหตุการณ์โควิดที่เกิดขึ้นมาเนี่ย นะฮะ การทำเหมืองต่างๆอะไรต่างๆเนี่ย มันคนกลัวโรคกันในต่างประเทศนะครับกลัวโรคกันก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับนั้นพลอยจะเกิดการขาด มาในช่วงหนึ่งไม่เพียงพอต่อการตลาดนะครับ ซึ่ง ผมไม่ได้พูดถึงในการ ผู้ทำสัมปทานต่างๆนะ พลอยเนี่ยสีเนี่ยในที่ออกการรูปประมูลนะตอนนี้มีอยู่แค่2ตัว3ตัวเป็นหลัก คือพลอยแดง พลอยน้ำเงิน เอเมอรัลด์มรกต แต่ในทั่วโลกเนี่ยครับใช้พลอยหลายหลากมากซึ่งที่พูดมาทั้ง3อย่างนี้คือ precious stone แต่ semi precious stone ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า 30% ของการตลาดอยู่ที่ semi precious stone เหมือนกัน นะฮะฉะนั้นในช่วงโควิดเนี่ยต่างประเทศคนต่างๆก็กลัวโรคนี้ก็ไม่มีการขุดทำเหมืองพลอยก็เลยขาดฉะนั้นผู้ประกอบการที่มีสต็อกมีอะไรอยู่ก็จะรู้สึกว่ามันดีกว่าปกติ ช่วงที่เปิดประเทศมาแต่ตอนนี้นะครับปัญหาจริงเกิดขึ้นมาแล้วคือสำหรับพลอยสีเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะเริ่มมีบริษัทสัมปทานจากประเทศต่างๆนะฮะเข้ามาให้มีการประมูลแต่พออีกหลายๆตัวซึ่งไม่มีการประมูล ประเทศต่างๆเขาเริ่มเข้มงวดในการส่งออก นะครับเริ่มมีการตรวจการส่งออกซึ่งมันก็เข้ามาตรฐานของระดับชาติของประเทศนั้นมากขึ้นนะครับแต่มันก็ทำให้ต้นทุนสูงขึ้นยากขึ้นและปริมาณยังไม่เพียงพอกับ ท้องตลาดครับ ผมขอพูดเรื่องศูนย์กลางการผลิตก่อนการผลิตเราก็มีปัญหาในเรื่องแรงงานอย่างที่ทราบกันอยู่ ตอนนี้แรงงานเราไหลออกไปต่างจังหวัดช่วงที่เราลดปริมาณการผลิตช่วงโควิดนะครับแต่เขาไม่กลับมา นะครับนั้นเราก็ต้องแก้ไขต้องการผลิตนี้ให้ได้นะฮะอย่างที่ท่าน นายกกิติศักดิ์พูดนะฮะสร้างแรงความจูงใจให้การผลิตกลับมาให้เหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมส่วนการค้าพลอยตลาดพลอยสีเนี่ยฮะก็เป็นตลาดเนี่ยฮะผมขอพูดตลาดอยู่2อย่างคือตลาดกรุงเทพ นะฮะซึ่งเป็นตลาดที่ระบายไปสู่สากลโลกเต็มๆนะฮะซึ่งได้ความร่วมมือของสถาบันวิจัยอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติพร้อมกับ กรมส่งเสริม การค้า นะฮะของประเทศไทยซึ่งทำให้เกิดมีงานบางกอกเจมขึ้นมาอันนี้คือตลาดสู่สากลซึ่งเป็นตลาดหลักที่ระบายไปสู่สากลแต่ในจันทบุรีนะครับผมเป็นคนจันทบุรีตลาดจันทร์เนี่ยมันก็เชื่อมกับตลาดนี้ ซึ่งเป็นตลาด รายวันรายสัปดาห์รายเดือนนะฮะตลาดจันทร์ซึ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตลาดกรุงเทพก็จะเริ่มวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรแล้วแต่ อันนี้อยากให้ มีการกระตุ้นตลาดส่วนนี้ขึ้นมาด้วยนะฮะฉะนั้นก็อยากให้ผู้ประกอบการที่ตามตลาดจีนเนี่ย ดูทิศทางของเขาด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็นใหม่เขาเพิ่งเข้ามาในวงการภายใน ไม่เกิน7 ปีนี้นะฮะต่างกับต่างยุโรปเนี่ยเข้ามา 30-50 ปีแล้วเขาจะนิ่งแล้วว่าสีไหนคือสีที่เขาชอบสีไหนที่เขาชอบนั้นมันจะไม่มีการผิดพลาดแต่ผู้ประกอบการที่ตามจีนเนี่ยต้องละเอียดระวังนิดนึงนะครับว่า คุณภาพไหนๆที่เขาเอาแน่ๆในอนาคตครับผม ตลาดไหนเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของมันถ้าผู้ประกอบการของตลาดสหรัฐอเมริกาเอกลักษณ์เป็นยังไงตลาดยุโรปเอกลักษณ์เป็นยังไงตลาดใหม่อย่างท่านอธิบดีพูดถึงคือตะวันออกกลางเอกลักษณ์เป็นไงญี่ปุ่นเป็นยังไงจีนเป็นไงถ้าท่านอยู่ในวงการจะรู้มันไม่ค่อยเหมือนกันมันมีเอกลักษณ์ต่างกันให้ศึกษาให้ดีนะครับผม